โอ้โห ฝนตกทั้งคืน น้ำเต็มเลย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆ เอาควายออกกินหญ้า พลอยมณี พลอยมณีเอ้ย ได้กินทั้งหญ้า ได้เล่นทั้งน้ำ น้ำก็จะมีขังเข้าที่นี่แหละจ้า ฝนตกทั้งคืน แต่ก็ไม่แรง แต่ก็มีน้ำขังข้าว เดี๋ยวเราไปดูคนเลี้ยงควายกันซิว่าได้อะไร คนเลี้ยงควายได้อะไรเป็นปุ้มเป็นเปา โอ้โห ได้เห็ดไค เห็ดไคเนี่ย โอ้ โอ้โห ดอกใหญ่จังเลย โอ้ ดอกเท่ากำปั้นเลย ไปแล้ว ได้เห็ดไคพร้อม ไม่รู้ว่าเห็ดไค <laughs> โอ้ย ดีใจจ้า ดีใจฝนตก สระเล็กๆ ก็จะเต็มแล้วน้ำ บรรยากาศรอบๆ หลังฝนตกจ้า สดชื่น อากาศดี เดี๋ยวนี้ก็ยังมีฝนตกรินปรอยๆ อยู่ ดำลาลาถืกน้ำกำลังงามจ้า